เว้าเรื่องเห็ดก็ผู้ใดมาห้อยเห็ดไว้นี่นะครับ <laughs> เขาเจ้าเต็มถุงนะครับ เอาเห็ดมาห้อยไว้นี่ <laughs> เป็นเห็ดเป็นทั่วทีปทั่วแดนเนาะ มันเห็ดมันหลายนะครับ โอ้ย เบิ่งคนอยู่ไสเนาะครับ บ่เห็นคนนะครับ เห็นแต่จักรยานครับ เห็นบ่นั่นครับ คันเหลืองๆ นะครับ <laughs> ห้อยอยู่พิงอยู่ข้างต้นไม้ครับ โอ้ยนะครับ แต่ว่าคนบ่เห็นนะครับ เอาเห็ดมาห้อยไว้นี่นะครับ อันนี้ก็ได้หลายแล้วนะครับ สิมาเทกองไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ โอ้ยนะครับ เห็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ เบิ่งเห็ดของผมนะครับ พุ้นอ่ะ โอ้ย หามาได้ครับ เอามากองไว้กับเขาเจ้านี่แหละ ผู้ใดคันเพิ่นสิอยากได้ก็ให้เพิ่นเอาโลดนะครับเนาะ มันหลายนะครับ พุ้นอ่ะ โอ้ มึงครับ พุ้นอ่ะ โอ้ย นะ มันสิบ่มีถุงใส่นะครับเนาะ เอา นี่ครับ ไปหากันต่อนะครับ พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว หลังจากที่เขาเจ้าห้อยเห็ดไว้นะครับ เอาเห็ดไปกองฝากนำเขาเจ้าไว้นะครับ ดอกงามๆ ป๊าดนะครับ <laughs> บ่ทันสังเกตนะครับ เห็นบ่ครับ นี่หนึ่งดอกนะครับ สองดอกนะครับ ก็สิปาดนะครับ สามดอกนะครับ ป๊าดนะครับ ออกเป็นชุดนะครับ ออกเป็นสเต็ปไปเลยครับผม เอาดอกนี้ก่อนนะครับ ดอกกีดอกจูมมันนะครับ งัด งัด อึ๊บ ปาดดังปุดเลยนะครับ บ่ได้ทางยาก <laughs> นี่ครับ ดอกต่อมานะครับ โอ้ย นะครับ เอา หนึ่ง สอง ปึ๊ด ปึ๊ด บ่ปึ๊ดนะครับ ขามันยาว โอ้โห นะครับ งามๆ เลยครับ เบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ แต้มที่สามนะครับ นี่ โอ้ย พุ้นนะครับ งามบ่ครับ อูด อือ ปึ๊ดนะครับ โอ้โห ดังปึ๊ดเลยครับ ขา นะครับ ไอ้ถุงที่มันขาดนี่ก็ไว้ครับ เป็นเสี้ยเป็นแนวมันต่อไปนะครับ สามแต้มงามๆ เลยครับผม การมาหาเห็ดนะครับ บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งนำไผนะครับผม ค่อยไป คือจั่งอันรถไถเดินตามเฮานี่ครับ ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ ไปกับพ้อคือเก่าครับ เห็ดบ่อึดบ่อยากนะครับ โอ้โห นะครับ มีแต่ดอกงามๆ ดอกดินดอกนางนะครับ เอาไปแกงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม จัดไป อึด โอ้โห นะครับ ดังปุ๊ดนะครับ มาเก็บเห็ดมันจะได้ดังปุ๊ดปังปัดนะครับ <laughs> เบิ่งดอกนี่ครับ อึด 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 โอ้โห นะครับ ออกทั้งขา ออกทั้งยวงเลยนะครับผม จัดไปดอกงามๆ สองดอก พามาเบิ่งดอกงามๆ นะครับ เบิ่ง เนี่ย เกิดขึ้นมาแบบ อันนี้คือว่า อันนี้เลยนะครับ เห็นเป็นดอกเลย <laughs> บ่ได้เปิดได้ง่ายนะครับ เบิ่งดอกนี้ เบิ่งดอกนี้สิได้เปิดได้ง่ายยังไงจักหน้อยนะครับ เบิ่งนี้นะครับ ผม โอ้ยนะครับ มาหาเห็ดนะครับ เฮาต้องเตรียมอุปกรณ์แน่เด้อครับเด้อ ใส่บูทใส่รองเท้านะครับ ใส่ถุงมือนะครับ เห็นผมจั่งซี้นี่คือว่ากะเซฟเจ้าของอยู่นะครับ บ่แม่นว่ามาหาเห็ดแล้วเฮาสิเอาแต่มือ เอาแต่ใส่เกิบแตะมานะครับ ก็สิมีอันตรายนะครับเนาะ ระวังกันแน่เด้อครับเด้อนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ โอ้โหครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้มนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ เบิ่งดอกนี้ครับ อืบ อืด โอ้โหนะครับ ลั่นปุด ดังปุด ดังปุดนะครับ ลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัดนะครับ เอาไป จัดไปตอนงามๆ ครับ เอาพ้ออีกแล้วนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ อยู่ในป่าหญ้า เอาพ้อทีเดียวสองดอกติดเลยครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินหมดเนาะ เอาไปต้มไว้นะครับ ต้มแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ ไว้ถ้ากินโดนนะครับ กินเป็นปีๆ นะครับ ดอกนี้มันเน่านะครับเนาะ เบิ่ง เปื่อยจนว่าขึ้นราแล้วครับ เบิ่งดอกนี้ดู โอ้ ดอกนี้ยังใช้ได้ครับ โอ้โห ดอกนี้ยังใหม่ๆ สดๆ อยู่นะครับนี่ จัดไปนะครับ แต้มงามๆ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ บ่ได้ไปหาไกลหาหยังนะครับ เบิ่ง ดอกจูมมันนะครับ บางหันนี่ดอกบาน มานี่ดอกจูมมันนะครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ บอกหลายเทื่อแล้วนะครับ สัญลักษณ์กินได้นะครับ ฮอยมด ฮอยแมง ฮอยเต่า ฮอยกระต่ายกินนะครับ เอางาดครับ งาด เอางาดนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ขาขาวๆ ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้าขาลายไม่เอาไหนเลย เอาเพลงเขาวางสั่นเด้เนาะ <laughs> เบิ่งอันนี้ครับ อุยุอะญะอยู่ในกอหญ้านะครับ แม่นเห็ดนี่บ่แม่นนะครับ มาเฉลยสิครับ เฉลยนะครับ เฉลยดูสิครับ เฉลย กวดนะครับ กวด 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 โอ้ยนะครับ เบิ่ง กวดนะครับ โอ้ยนะครับ แต้มนี่ก็สุดๆ อีกแล้วนะครับ เบิ่งปุดอ่ะ นี่ครับ หลังมันลายๆ จังซี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการกินได้นะครับผม งัดเลยครับ ไม่เสียเวลา ปุ๊บปุ๊บปึ๊ดนะครับ โอ้โห สุดๆ อีกแล้วครับท่านนะครับ จัดไปแต้มสวยๆ บ่ได้ไปไสดอกครับ มื้อนี้วนเอาตั้งแต่หม่องนี้แล้วครับ เบิ่ง อันนี้เป็นหญ้าแห้งนะครับ บ่ หญ้าแห้ง หญ้าหยัง ใต้หญ้าแห้งนะครับ เห็นบ่ครับ เขียวอูนปุน เขียวจุนพุน เขียวปุนปุนแล้วนะครับ <laughs> เห็ดหลายจนเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วครับผม <laughs> โอ้ พุ้นอะ โอ้ ครับ โอ้ย มันหลายโพดหลายโพดนะครับ พลิกแผ่นดินออกเลยนะครับ มื้อนี้ ออกแบบสนั่นหวั่นไหว ดังไปถึงต่างประเทศนะครับ <laughs> โอ้ นะครับ ส่วนมากเห็ดอันนี้นะครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดหมู่นี้นะครับ เห็ดเผิ้งก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันอยากห่างเนาะครับเนาะ เอา ยัดไป จัดไป จัดไปนะครับ ปุด ปุด บ่ปุดเสียนะ เอา อึบ อึด โอ้โห นะครับ โอ้โห นะ ขาเงาๆ นะครับ เอาจั่วเลยครับนี่ ไปฝานขามันออกนะครับ ล้างน้ำออกบัดนี้ โอ้ย นะครับ จะเว้าบาป อีกดอกหนึ่งครับ ตัดมาเลยครับ โอ้โห บ่ต้องไปไกลนะครับ เอาแบบนั่งหม่องเดียว ตะคริวกินขาไปเลยนะครับ <laughs> เอา โอ้โห นะครับ ตอนนี้บ่ได้นับ หนึ่ง สอง สามเลยนะครับ โอ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ขี้เข็บ ไอ้ตะขาบน้อยนะครับ มีพิษคือกันนะครับเด้อ อย่าไปว่า อันน้อยๆ นี่บ่แม่นหยังดอก อย่าไปเว้าเด้อครับเด้อ ไปประมาทนะครับ งูเห่าโตน้อยๆ ก็พิษส่ำกันเลยครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เอาจัดไปแต้มงามๆ พ้อแล้วครับ หาเห็ดนะครับ พ้อแล้วนะครับ มาหาเห็ดกับพ้อเห็ดนะครับผม มันอยู่ในป่าพุ้นนะครับ โอ้ ไงออกมานะครับ เบิ่งกันคักๆ ครับ เบิ่งกันชัดๆ ใกล้ๆ นะครับ มีหาลางคนนะครับ เพิ่นถามว่ามาหาเห็ดแล้วได้อิหยัง สิได้แต่เห็ดบ่ครับ โอ้ย เรื่องเห็ดนี่มันได้อยู่แล้วครับผม แต่ว่าที่ได้หลายกว่านั้นก็คือเมื่อยนะครับ <laughs> ได้เมื่อยนะครับผม ได้เมื่อยแล้วก็ได้สุขภาพนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ มาหาเห็ด นอนอยู่ซื่อๆ นะครับ บ่ได้เด้อครับเด้อ โรคภัยสิถามหาครับ ได้เมื่อย ได้สุขภาพนะครับ ได้ออกกำลังกายนะครับ ได้มาเห็นหมู่นะครับ <laughs> โอ้ นะครับ นี่งามๆ เลยครับ เห็ดดอกงามๆ นะครับ หาแต่โม้ไปอย่างอื่นนะครับ <laughs> นี่ว่าบ่สนใจเก็บเห็ด <laughs> เอา จัดไปดอกงามๆ ครับ ปึ๊ดนะครับ เนี่ย ดอกงามๆ เลยครับผม แต้มงามๆ เบิ่งขาตัวนี้นะครับ พุ้นน่ะ อุ้ย นะครับ เปิดออกขาวจูนพูนนะครับ ผู้ใดสิบ่เอานะครับเนาะ ดอกมันงามปานนี้ครับ ปึ๊ดนะครับ ปึ๊ดปัด ปึ๊ดปัด ปึ๊ดปัดนะครับ โอ้โห สุดๆ ไปเลยนะครับ เป็นไงครับ สองดอกงามๆ แต้มงามๆ ครับผม จัดไป